มาต่อกันที่การดูแลให้ความช่วยเหลือธุรกิจ SME กันนะคะ ล่าสุดนี้ค่ะธนาคารกรุงเทพนะคะ ที่ได้มีมาตรการปล่อยสินเชื่อซอฟท์โลนเพื่อช่วยเหลือ SME แล้วก็ยังดูแลช่วยเหลือเรื่องการพักชำระหนี้ให้ด้วยนะคะ คุณสุวรรณแทนสถิตกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าธนาคารยื่นคำขอสินเชื่อใหม่อัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนหรือซอฟท์โลนชุดแรกของธนาคารลูกค้าของลูกค้าธนาคารเนี่ยนะคะ ไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าผู้ประกอบการรายปลีก มาตรการสินเชื่อใหม่อัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนหรือว่าซอฟท์โลนนี้สำหรับผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลหรือว่าบุคคลธรรมดาที่จดทะเบียนในประเทศไทยค่ะ มีสถานที่ประกอบการและประกอบธุรกิจในประเทศไทย วงเงินสินเชื่อธุรกิจรวมทั้งกลุ่มธนาคารเนี่ยไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีสถานะผ่อนชำระปกติ หรือว่าค้างชำระไม่เกิน เก้าสิบ วัน ลูกค้าสามารถยื่นขอกู้ได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงค้าง อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง ปี โดยรัฐบาลจะจ่ายดอกเบี้ยในช่วง หก เดือนแรกแทนผู้ประกอบการด้วยค่ะ ส่วนอีกมาตรการหนึ่งนะคะในการเลื่อนกำหนดหรือพักชำระหนี้สำหรับผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทย มีวงเงินสินเชื่อธุรกิจรวมทั้งกลุ่มกับธนาคารไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท และมีสถานะผ่อนชำระปกติ หรือค้างชำระไม่เกิน เก้าสิบ วัน ก็จะได้รับสิทธิ์การพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยโดยอัตโนมัติทุกรายนะคะ เป็นระยะเวลา หก เดือน นับตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมษายน ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่บัวหลวงโฟนค่ะ หมายเลข หนึ่งสามสามสาม หรือ ศูนย์สองหกสี่ห้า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  หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม ได้ค่ะ
อืมครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะครับ เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการที่ต้องการทางเลือกในการช่วยเหลือหมุนเวียนสภาพคล่องช่วงนี้
ใช่ค่ะ
นะ